สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเอาผึ้งนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มี3รังครับ นี่รังใหญ่1รังนะครับ รังปานกลาง2รังครับนี่ครับ แล้วนู่นครับ อยู่นู่นอีก2รังนะครับ หมายนี้มี11รังครับ นี่มาเอา3รังแรกก่อนครับแล้วก็ไปเอา2รังนู่นครับ ครับเดี๋ยวก็ไปลุยกันด้านบนเลยครับลกครับ ครับรังแรกนะครับ ประมาณ1กิโลครับ2กิโล กิโลครึ่งครับ ครับน้ำหวานยังไม่เอานะครับ ช่วงนี้น้ำหวานยังไม่ค่อยดีครับ เราจะเอาแต่ไข่ครับ ถ้าไม่เอาคนอื่นก็มาเอานะครับ รังแรกครับ รังอยู่นี่ครับ อยู่ขอนี้นะครับ นี่ครับรังใหญ่ครับ ลุกมาครับ น่าจะไม่เห็นครับตอนปาดครับ ถ่ายยากครับ ครับรังที่2ครับโอ้ตัวอ่อนสวยมากครับ เสียดายไม่มีมุมกล้องให้ถ่ายครับ หมดสิทธิ์นะครับ ลกเกินครับ สวยครับ เดี๋ยวลุยครับ ยังมีหลายรังครับ ครับ วันนี้มารังที่5นะครับ นี่ครับ รังพวกนั้น ถ่ายไม่ได้เลยครับ
ที่อะไรที่อะไร
โอ้นี่ครับ เลยหยอกเลย รังที่5ครับ หกกะไป5ยังเหรอ
หกอ่ะ
เนาะ
3 2
3แล้วก็2ครับ นี่รังที่6ครับ พื้นที่ไม่อำนวยนะครับ ถ่ายยากครับเขา เห็น กลางว่าวแล้ว รอบ2ไม่นัก ไม่ใช่รอบแรก ใหญ่อยู่ครับ นี่รอบ2แล้วครับ ขึ้นดิบครับ หน่อยครับขึ้นดิบ ต่ำๆเลยครับ เสียดาย5รังเมื่อกี้ไม่มีที่ถ่ายนะครับ ไม่มีมุมกล้องครับ แก่อยู่นิดหน่อยครับ พอดีครับ ผึ้งแก่แล้ว หมายนี้มี11 รังครับ โอ้มาเยอะครับทีนี้ครับ นายพรานของเราครับ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ไม่เน้นน้ำหวานครับตรงนี้ครับ เน้นตัวอ่อนนะครับ รังที่6แล้วครับ ต้น3 รังกับต้น2 รังนะครับขึ้นเมื่อกี้ครับ ยังเหลืออีก 4-5 รังครับเหลือ5 รังนะครับ วันนี้น่าจะไม่ทันครับ
ลงใส่ลุ่มหรือบ้าน
เนี่ยมันยากก็ใส่ถุงยาง <laughs> มันรอบเงียบๆรอบเงียบๆเนี่ย
มันเหมือนเอา มีเจียบมัดห้อย
มันโปอย่างเดียวอ่ะขวบอ่ะ ถ้าใส่แผ่นแล้วใส่แผ่นที่2นั้นน่ะนะ ถ้ามันได้งอนี่มันได้อ่ะ
ไม่ถูก
พี่สอนจะลายกันนะเด็ เป็นกลางเมาก็ได้ก้า เอาเลยนะ ฟาดหมดหรอ
เอาอีกเหรอเอานะบอก
เมาอ่ะเมาอ่ะ มันแดงละเอาว่าเกสรเนี่ยก็ได้ ไปนักได้มั้ง มันร้อนๆงายาวเย็นนั่นเกสร
โอ้น้ำหัวย่อยขาว
โอ้วันนี้เปี้ยหมดอ่ะ <laughs> เนาะ
<laughs> น้ำขาวย่อยไป
นี่เปี้ยหมดอ่ะหน้าขาน้ำหัว มันต้องกว่ามันจะย่อยอ่ะ มันย่อยเกินไปมันได้อ่ะ <coughs> นะครับเกสรนะครับ
น้ำหัวนี่
ไว้กินเป็นยาครับ ปาดไว้อย่าง
ร้อนเนาะ
เปี้ยเมาแล้วเพราะ ครับเดี๋ยวก็ไป หลังอื่นกันต่อครับ เรียบร้อยครับง่ายๆครับต่ำๆนะครับ มาครับอีกหนึ่งรังแล้วครับ รังที่7นะครับ น่าจะอ่อนครับรังนี้ครับ ดูแม่แล้วอ่อนครับนะครับขาวๆครับโอ้ เป็นรอบสองอยู่เนาะ มันมีรอบแรกอะไรกัน โอ้สูงไปหน่อยครับ เดี๋ยวไปด้านบนครับ
เขา
นะครับ ถ่ายยากนะครับ ปาดก็ยากนะครับ ปาดยากถ่ายยากครับ ต่ำจริงครับ
มาหรอ
โอ้โห ก็ ให้หนุก ถ่ายยาก ถ่ายยากมากครับ อันนี้ครับ หัวพี่นายเนาะ
หมอแทนน้ำหัว
เยอะแยะครับน้ำหวานครับใครสนใจ ทักมาสอบถามได้นะครับ
นี่เมาว่ะ
พอมีอยู่ ก็ขวางได้มั้ง หลุมนะ รอบแรกกันนี่ รอบอย่างแรก รอบสอง
รอบแรกมันนี่
ก็มันเบ้าให้แล้ว ถ้ามันเป็นแผ่นเดียวกันนี่รอบแรกอะ น้ำหวานไม่เอานะครับ ไว้ให้ผึ้งกินครับน้ำหวานยังไม่ค่อยดีครับ น้ำไม่ข้นเหนียวครับ น้ำยังไม่เหนียวครับต้องรอ ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับน้ำหวานจะดีครับ สองอ่ะเป็นหนึ่งเนี่ยเหรอ แข่งจดแล้ว เกสรครับ หน่อยเดียวกันเลย
ไม่เดียว
จะเป็นขวดอยู่นี่น้ำหอมนะ จิ้มหรอครับ เป็นน้ำโน่นนี่
น้ำไม่ข้น หวานเนอะหวานเนาะ ดอกลำไยอันเนี้ยสับปะรดอ่ะ
นั่นมันเหนียวนะ
นี่เมากันเนาะ
ตาทันว่าอย่างท่าน
ปล่อยให้มันกินนี่ ดูกินหมดอ่ะนี่นะ
<laughs> นัก ครับลงแล้วครับ